ไป ขึ้นไป ขึ้นไป เร็ว เดี๋ยวดิตามขึ้นมาแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไปเร็ว เก่งมาก เก่งมาก ตามมามิสิลูก ไปไหนเล่นก่อนเหรอ เข้าทางไหนลูก เข้าทางไหนคะ หนีไปไหน หนีไปไหนคะหนีไปไหนคะหนีไปไหนคะ หนีไปไหนคะลูก หนีไปไหนคะ เออนอนเหรอคะพักเหนื่อยใช่ไหมลูกขึ้นบันไดมา ไหว วันนี้เราจะกินเย็นตาโฟหม้อไฟมามีสั่งมา เส้นใหญ่ เส้นอยู่นี่ เดี๋ยวค่อยมาประกอบร่าง มีเส้นมีกากหมู กินปลา
มาใส่เสื้อสวยให้
กินปลากินมันหวาน
จ้า มีใส่เสื้อสวยให้มา อ่ะมามามา
แล้วก็มัน
ตาเอ
บรอกโคลี
มา เพิ่มความอร่อยเนาะ
อ่ะ olive oil
เพิ่มความอร่อยให้น้อง
ใส่ผงอะไร คีนัวเหรอ
เออ นี่ไงมันมีทำให้หลวงมีทำให้อุ้ยเชี่ยเขา
เฮ้ย เฮ้ย ออกสื่อ
มันพลาดมันพลาดพลั้งมันพลาดพลั้งนี่ไงมันมีเอามันให้กินนี่นี่มันมีเอามันให้เอามันมีเอามันให้
คีนัว
เอาลูกอ่ะ
กับ โอ้ยอันนี้อะไร งาค้อน
อ่ะเดี๋ยวให้น้องดูงานอ่ะ
มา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  เมนู Alisha โยเกิร์ตผลไม้ ข้าวไข่ แล้วก็ซุป ผัก เต้าหู้ ไข่ อะโวคาโด ในนี้มันมีมันทั้ง มันธรรมดาแล้วก็มันหวาน
แม
มามายังลูก
่
มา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  มาไหม มามาไหมลูก ฮะ มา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  มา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  มามาไหม อืม อืม มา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 วันนี้จะทำ กุ้งผัด สลาลี่
มันเขย่าแล้วมีเสียง
ใส่น้ำปลาฝาเขียว เต้าเจี้ยว แล้วก็น้ำตาลนิดนึง พริก ผัดสลาลี่กุ้ง
จะนั่งรถ
อยากกินเหรอลูก
หืม
อยากกินข้าวเหรอคะ
หืม ข้างนอกมันหนาวลูกข้างนอกมัน
เมนูคนความดันสูง ก็เลยต้องกินอันนี้
หมดปากยัง หมดปากยังคะ มาเติมพลังโดโดกัน เติมพลังโดโด เคี้ยวด้วยนะลูกเคี้ยวด้วยนะเคี้ยวด้วยนะ เคี้ยวด้วยนะลูกอย่าไปทางนั้นมันมีซักผ้าน้ำยาเข้ามา มันมีน้ำยาซักผ้า เดี๋ยวเติมพลังโดโด
ถ้าเกิดสมมติว่าแก
ไหนมาซูซี่โดโดหมดปากยัง
ไม่ได้ไม่ห่วงหนู
เติมพลังโดโดไหมเติมพลังโดโด หมดปากยัง โอเคเคี้ยวด้วยเคี้ยว เคี้ยวด้วย เคี้ยวด้วยนะ ระวังนะระวัง ระวัง
หมดปากก็ไปหามามีนะลูกนะ ไปหมดปากยังไปเร็วเร็วเติมพลังก่อนเร็วไปเติมพลังก่อนเร็วลูกไป เติมพลังมามีก่อนเร็ว
เติมพลังโดโดแล้วเติมพลังโดโดแล้ว
เร็ว
เติมพลังโดโดกัน เก่งมากเดี๋ยวมาอีกนะเดี๋ยวมาอีกนะเดี๋ยวมาอีกเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วโอเคโอเค เคี้ยวด้วยนะเคี้ยวด้วยนะ
เอาอีกเหรอ
เคี้ยวด้วยนะ เคี้ยวด้วยนะลูก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยกินป้อนอย่างนี้มันสนุกว่ะให้มันกินเยอะ
เคี้ยวด้วยนะเคี้ยวด้วยนะ เคี้ยวก่อนเคี้ยวให้หมดปากก่อนเคี้ยวคอเคี้ยวให้หมดปากก่อน เดี๋ยวค่อยกินเคี้ยวให้หมดปากก่อน เคี้ยวให้หมดปากก่อนเดี๋ยวมาเติมเดี๋ยวมาเติม เดี๋ยวมาเติม เดี๋ยวมาเติม หมดปากแล้วมา ไปเสร็จแล้วไปต่อแล้วเดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมานะเคี้ยวให้หมดปากก่อนเคี้ยวให้หมดเคี้ยวให้หมดลูกเคี้ยวให้หมด เอาหมดแล้วนะเอาหมดแล้วมาหมดแล้วมาหมดแล้วมา หมดแล้วมาหมดปากยัง หมดแล้วมานะ ไป ไป เช็ดปากหน่อยเช็ดปากหน่อย เติมพลังโดโด้หน่อยเติมพลังโดโด้อ้าม เก่งมาก เก่งมาก โอ้เก่
เย
ง้ เก่ง
มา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 
เก่งมากเก่งเอายังเคี้ยวอยู่ยังเคี้ยวอยู่เหรอหมดปากยัง
ไม่เปิดไม่เปิดพรมลูกไม่เปิดพรม
อ่ะ เช็ดพื้นเช็ดตรงนี้
ถูพื้นถูพื้นให้ยายหน่อยถูพื้น
เช็ดตรงนี้นะเนี่ย เช็ด
เช็ดถูไว้ถูไปถูบ้านให้ยาย ถูบ้านให้ยาย
ถูตรงนู้นด้วยข้างหลังนู้น
เออเก่งลูกถูตรงไหนถูตรงไหนบ้าง
นี่ตรงนี้ลูก ตรงนี้เนี่ย
ถูให้ยายสิ
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
ถูพื้นถูพื้น
นั่นแหละโอ้
โอ
เ
ขยันแล้วเนี่ย
้ โอ
ก่่งเติมพลังเด้อเด้อเติมพลังเด้อเด้อเด้อ
ย อ่ะเร็ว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 
แล้วกลับไปถูพื้นให้ยายนะกลับไปถูพื้นให้ยาย โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ไอชาเอาใหม่ลูกยังไม่เข้าปากเลย
ไอชายังไม่เข้าปากเลยลูก
ไอชาขาหนูกินอะไรอะลูกกินลมเหรอมาเร็ว
เอามาเร็วมาเร็ว มาเอาดูกันเร็ว
ไปถูพื้นให้ยายไปถูพื้นให้ยายต่อเร็วไปถูพื้นให้ยายต่อไปถูพื้นให้ยายต่อ เออ นั่นแหละถูพื้นให้ยายถูถู ถู ถูถูเก้าอี้ยังถูเก้าอี้ถูเก้าอี้ให้ยายถูเก้าอี้เก้าอี้อยู่นี่ค่ะ
ถูตรงนี้ด้วยลูก Alisha ถูตรงนี้ยังตรงนี้ถูยังคะ เออโอ้เงาวับเลยเย
เอามาเติมพลังโดโดเลยเติมพลัง้โดโด เอากินน้ำเหรอพักกินน้ำเหรอเอาพักกินน้ำพักกินน้ำก่อน พักกินน้ำเนาะ พักกินน้ำ โอเคไหนเติมพลังโดโดยังเอามาคำสุดท้ายแล้วนะโดคำสุดท้ายแล้วนะโดหมดแล้วนะ
นิชาเร็ว
โดหมดแล้วนะคำสุดท้ายแล้วนะเอาไหมเติมพลังโดโดไหมเติมพลังโดโด วู้ very good very good
หมดถ้วย
เหลือมังกรอีกหน่อย
เดี๋ยวแก้วมังกรอีกคำหนึ่งล่ะ ความดันสูงก็เลยซื้อ เครื่อง ปั่นน้ำแยกกากสกัดเย็น มา2เครื่องจาก eBay จาก Amazon ดูมาหลายเครื่องนะ ทั้งถูกทั้งแพงแต่ว่าก็ดูจากรีวิวอันนี้ได้รีวิวที่ดี89 69 คิดว่าจะเอาอันนี้ อันนี้น่าจะดูใช้งานได้ดีกว่า อันนี้มันเล็กไปหน่อย เดี๋ยวจะลองเทสเครื่อง ใส่แอปเปิลไป ใส่ได้ป่าวะ เช็ด ใหญ่ไป จะลองเทสเครื่องนะ ใส่แอปเปิลลงไป ปุ๊บ แอปเปิลหนึ่งลูกนะ กากออกมาทางนี้ คือดีเลยอะ อยากกินไอติมใช่ไหมลูก อากาศหนาวๆอย่างนี้ เราก็เลยจะไปกินไอติมกันใช่ไหมลูก ไป ไปเอาขึ้นคาร์ซีทนะ มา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  อ่ะมามา มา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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่ะ ใส่ล็อกกัน นั่งดีๆสิลูก นั่งดีๆสิคะเราจะไปเที่ยวกันน้องต้องนั่งอยู่ในนี้นะคะ อันนี้มันรัดเอาไว้นะคะ มันจะได้ไม่ร่วงลงมานะคะ มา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  มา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  มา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 น้องยังไปกินไอติมใช่ไหมคะ มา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 ไปไหมคะ มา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  มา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 นั่งดีๆลูก เอาฮูดไปไหนแล้วลูก ใส่ฮูดก่อนมันจะไม่หนาวหัวนะลูกนะ ใส่ฮูดก่อนไม่ได้ไม่หนาวหัวนะ ไม่ได้จะเอานม
ครับเล็กนะครับมีนะครับ
เอานมธรรมดา แล้วก็ปลาเป็นเผือกนะลูกเนาะ แต่ละที่นะคะ มันเป็นนมเนาะ มันเป็นนมเนาะ โอเคไหมคะ
แต่มันเป็นนมผงมันไม่ใช่นม
เหรอ ป๊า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  ป๊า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 ให้มามีป้อน
เอาไหมลูก เอาอีกไหม โอ้ย กินไส้กรอกป่ะ ร้านเดิมเอาไหม ไส้กรอก เอาผ้าเช็ดนางด้วย
มัมมัมมัมมา อร่อยไหมลูก กินจุ๊บดีกว่าเหรอคะ กินจุ๊บดีกว่าเหรอคะ
ไอติมติดอยู่เลยนะ
หมออนุญาตแล้วนะว่าเรากินอะไรก็เอาให้ลูกกินได้
พอแล้วอย่าไปให้เยอะ
มีแค่นิดเดียวปลายช้อน เริ่มนานนะ เริ่มอมช้อนนานนะ เอาลิ้นแตะนะ <laughs> น้องห้ามนั่งไกลนะ
ลาลาลาเดี๋ยวดูข้างนอกสิ ข้างนอกหนาวไหม ไปไปไป ไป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  ไป ยายจะกินอะไรแถวนี้ปะล่ะ
ไปซื้อข้าวเป็ดข้าวอะไรกอง
เอาไหมซื้อข้าวเป็ดไหมล่ะข้าวเป็ดตรงเพชรมาร์ท
ฮะ
เรากลับไปกินบ้านกันไหม ข้าวหน้าเป็ดอ่ะ มีทำไมจะไม่มีอยู่ตรงเพชรมาร์ท กลับไปบ้านจะได้ไม่ต้องทำจะได้ไม่
ก็มือตรงนี้
เดี๋ยวกิน ไปไปไป
ไส้เลยนะถั่วแดงเหรอ
กำลังร้อนๆอยู่ไส้ถั่วแดง
ปลาขโมยยายกินปะ
เดี๋ยวขโมยยายกินให้ยาย
Alisha สิดูสายตา Alisha สิ ดูสายยา มัมมัมสิลูก
พูดมัมมัม
มัมมัมมัม
มัมมัม ขอยายขอยายลงมัมมัมขอยายมัมมัมบอกมัมมัม
<laughs>
พูดกับยายว่ามัมมัม
มัมมัมมัมมา
มัมมัม มันร้อนอยู่หรอแป๊บนึงโอ้ควันออกพี่ป้อนนะ ดูอ่ะ เอาไหม เอาไหม ไม่เอาแล้วใช่ไหมอิ่มแล้วใช่ไหมอิ่มแล้วใช่ไหม ไม่เอาแล้วใช่ไหม ไม่เอาแล้วใช่ไหม อ่ะนี่ไง
ไม่เอาละ
ไม่เอาไม่เอา
ยายยังไม่กินข้าวหิวข้าวเลยมาแวะซื้อข้าวหน้าเป็ดให้ยาย ถึงบ้านแล้วคุณลูก <laughs> มัมมัมมัมมา มัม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 
จ้างไอติมจ้างอะไรหมดแล้ว
เออเดี๋ยวทิ้งเลยไม่
อุ้ยทำไมสวยจังเลยลูก อุ้ย daddy ชอบลูกชุดนี้มากเลย daddy ชอบชุดนี้มากเลย
โอเคมาไซส์นี้พอเลยนะเออ
ไหนดูสิ ขอดูหน่อย
เพราะเดี๋ยวมันต้องมีแพมเพิร์สอีก
โอ้สวย
เพราะเดี๋ยวมันต้องมีแพมเพิร์ส
สวยนางเงือกสวยมากนางเงือกจะมาโทรศัพท์เหรอคะนางเงือกเอาโทรศัพท์ไปแล้วค่ะจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ โทรศัพท์ร่วงไปแล้วค่ะ 9:30แล้วไอชา ขึ้นไปละ กินข้าว เป็ดหมูแดงหมูกรอบ ก็น้ำพริกตาแดง